สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดคลิปกันด้วย มัสยิดนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดนัด ไทยพุทธมุสลิมนะคะ อยู่ในอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ ห่างจากบ้านพี่จอยประมาณ 20 กิโลเมตรนะคะ ก่อนถึงอำเภอหาดใหญ่ นะคะ เกือบลืมนะคะว่าอยู่ติดกับอำเภอหาดใหญ่ค่ะ วันนี้ก็ไปกับ ญาติแล้วก็แม่นะคะ ตลาดนี้เป็นครั้งแรกที่พี่จอยมานะคะ แต่ว่าญาติพี่จอยเข้ามาทุกสัปดาห์ค่ะ เขาจะมีทุกวันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ ตลาดนี้ชื่อว่าตลาดนัดห้วยโอนค่ะทุกคนไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างข้างใน บริเวณตลาดนัดที่จอดรถก็อยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ แต่ว่าตลาดจะอยู่ไปข้างในสักนิดนึงนะคะ ก็เป็นตลาดที่กว้างใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า จะมี ไทยพุทธไม่ค่อยเยอะค่ะตลาดนี้ลาดกวางอยู่นะลาดกวางอยู่นะ ตลาดนี้ราคาอาหารสดไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหอยนะคะ ราคาจะถูกกว่าตลาดแถวบ้านพี่จอยค่ะ ผักสดก็ไม่แพงนะคะ จะถูกกว่าอย่างน้อยก็อย่างละ5 บาท10 บาทนะคะ ต่อชิ้น พี่น้องไทยมุสลิมแถวนี้จะไม่ค่อยพูดภาษายาวีนะคะ บางคนก็พูดไม่ได้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็พูดภาษาเดียวเหมือนกับที่บ้านพี่จอยเขานะคะ ทุกอย่างก็มีเหมือนตลาดนัดแถวบ้านพี่จอยหมดยกเว้นตลาดนี้จะไม่มีเนื้อหมูมาขายนะคะ เพราะว่าพี่น้องส่วนใหญ่จะเป็นชาวไทยพุทธมุสลิมนะคะ ตลาดก็จะเป็นตลาดนัดช่วงเย็นนะคะสำหรับคนที่จะซื้อไปทำกับข้าวในมื้อเย็นหรือซื้อไว้ทำสำหรับพรุ่งนี้เช้านะคะ ของก็มีจากที่ชาวบ้านเขาปลูกมาเองผักนะคะ หรือว่ารับซื้อมาอีกต่อหนึ่งนะคะ จากคนในหมู่บ้าน แล้วก็แม่ค้าก็เป็นแม่ค้าที่รับซื้อของทะเลสดๆมาในกันเองนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักค่ะ อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกันนะคะ ถามอะไรได้หมดเลยนะคะ เต็มใจให้คำตอบนะคะทุกคน ขนม ส่วนใหญ่กลองเท่าไหร่อะคะ
กอง20ค่ะ3กอง50 บาท
อ๋อ
รวมได้หมดเลยนะคะได้ทุกกลองทุกอย่างเลยกับพักกองอาทิตย์นะครับนะรวมได้ทุกอย่างทุกกลองเลยครับ
คัตตานี่ก็กอง 20มาเลยอะคะ ค่ะ
รวมได้ทุกกล่องทุกอย่างเลยครับ
วุ้นเส้นตุ้งเท่าไหร่อะคะวุ้นเส้นอันนี้ตุ้งเท่าไหร่คะ เอา หัวมัน ไข่เผือกค่ะนี้ โอ้ ปลาจ้า เอ้ยน้องปลา ปลาทอด เนื้อแดงเลย ตัวอวบนะเนื้อมันนี้ นี่ปลา
ปลาดุกเล่ค่ะ มีลังก็เรียก
อ๋อ มีหลังจ้า
ปลาปัดเซ็ตตัวเจ๋ง
พัดเป็นร้อยนะ
ปัดเซ็ต ตัวนาดโลนาดโลเรือ มาพี่เราแล้วคือ วันนี้ก็มองตะขาวเป็นเม็ดเลยนะปลาเลยจ้ะ
โอ้นะนายางไงนั้น นี่ถ้าปีไม่น่าจะไม่พอนะ หอยขม หอยแมงภู
โอ้ยนู่น
อันนู้นหอยแครงหอยเกรง อันนี้ตีนไก่ นี่ปลาจาระเม็ดญี่ปุ่นนี่ กินได้กันเลยนะ ตอนนี้เนื้อโลเท่าไหร่อะคะ
แบบไหนคะมีเนื้อดีเนื้อย่อย
อ๋อราคามันไม่เหมือนกันใช่ไหม ถ้าพี่เอาไปคั่วต้องเอาเป็นเนื้อยอยใช่ไหมน้องที่ติดมันนั้น
แบบนี้ 220ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ไปดูนะ
อันนั้น120เอาหมดไหมคะ
เอามาเลยก็ได้จ้ะเดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้
ว่าเหลือสร้างไว้เจอ
นะคะ นี่ปลาอะไรอะคะ
ปลาบุโกค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ไอ้อันปลาที่สังราชา
โอ้ ตัวใหญ่นะเห็นว่านี่ลาดไม่ใหญ่แต่ลาดนี่นะ
นั่น ต้อง
พี่เพิ่งมาครั้งแรกลาดนี้ตามเขามาไอ้ เดี๋ยวนะ สลัด ปลาแดง
อะไรคะเป๊ะได้บ้าง
ปลาแดงก็ไม่แพงแต่ผมไม่ทำกับข้าวอยู่คนเดียว
ถือล็อกไปเลยก็ได้ครับ
โอ้ยโทษค่ะโทษโทษ นำนำนำ